นะครับ นี่ครับ นี่ต้นกระเดือ เดือพันธุ์ใหญ่ครับ เดี๋ยวต้นบุก ตรงอื่นเขาแถวอื่นเขา กินครับขาย แต่ถ้าบ้านผม ไม่ได้กินครับ ต้องบอกขึ้นหลายอยู่ครับ นี่ก็ นี่น้ำปลาหยานี่ก็จะเป็น ต้นดอกกระเจียวครับขึ้นผู้ เป็นดงครับ ต้นดอกกระเจียว นี่ ต้นนี้ลอกครับ ก็มี นี่ ต้นนี้ก็หกโมงหกโมงน่าจะหกโมงครับ นี่ครับต้นนี้ลอก นี่ก็จะเป็นต้นกระโดนครับต้นกระโดน ปลา นี่ก็เอาเม็ดมาปลูกแล้วครับนี่กำลังขึ้น ที่นี่เป็นเบี้ยซักครับเอาเม็ดมาปลูกกำลังขึ้นต้น อีหลอกอีหลอกอีไล่ กัด มันขึ้นธรรมชาติครับ นี่ถ้าเขาบตัดหญ้านี่แห้งที่เห็นหลายก็นี่ครับ เพราะว่าเพราะหญ้ามันยาวหลานมัน ตัดหญ้าไปให้งัวกะ ก็เลย บ่ค่อยขึ้นครับ นี่ครับนี่ต้นดอกกระเจียวครับนี่ กระเจียวป่าแท้ๆครับ ต้นหนึ่งที่เขาตัด ต้นไอ้กระเดือครับต้นบุก ที่เขาตัดตัดหญ้าเขาตัด ตัวนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้ แถวนี้ไม่ได้กินครับ <coughs> แต่ผมก็ เพิ่งมาไอ้สวนนี้ได้ประมาณเกือบปีครับ นี่ลานเพิ่งมาตัดหญ้าไปให้งัววาน ผมก็ปลูกต้นไม้แซมไว้ เรื่อยๆนี่นี่ต้นมะม่วงครับ นั่นต้นจานครับต้นดอกจานต้นมะเขือ ของผมเทียบเป็น อุโมงค์ต้นไม้ครับเนี่ย สองข้างทางนี่ ผู้ก็เป็นหญ้าหญ้าหวานอิสราเอลครับ ผมก็กำลังขยายอยู่ นี่ครับดอกกระเจียว นี่ต้นซักครับ อันนี้เป็นไผ่ตรงไผ่ตรงไผ่ตรงหวาน นี่เบี้ยมะเขือนะครับพันได้เสียหญ้าอยู่นี่ก็ดี เพราะว่าช่วงนี้ก็วุ่นกับงานบุญครับงาน ศพแน่งานบุญแน่ ต้นดอกกระเจียวครับ เพราะแถวนี้แต่ก่อนเป็นป่าครับนี่เป็นป่าแบบนั้นเลย นี่ครับสวนน้อยๆของผม กำลังเอ็ด ตั้งใจเทศเป็นสวนเกษตรผสมผสานครับเป็นสวนป่าทางใต้ นี่ครับ แต่บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดได้ตั้งใจคิดหรือบ่ครับ